สวัสดีครับผม สวัสดีเป็นคลิปที่สองกับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี ไทยสีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คน คลิปนี้สิมาเว้ากับเกี่ยวกับเรื่องความเป็นตาฮักความเป็นตาแพงของสองแม่ลูกคู่บุญ เป็นไผไปบ่ได้นั่นคือแม่น้อยกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง โมเมนต์ที่เป็นตาฮักเป็นตาแพง ไผเบิงผมว่ากะมีรอยยิ้ม อิ่มอกอิ่มใจ เกี่ยวกับการกระทำของแม่น้อย แม่น้อยกระทำกระทำจังไดกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มื้อคืนผู้ใดได้ติดตามคลิป ทางช่องเสี่ยนนท์เสี่ยบอสโจลำเพลินออฟฟิเชียล เพิ่นได้เอาลงไว้ เพิ่นได้ถ่ายทำณขณะช่วงที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเตรียม เตรียมตัวที่สิขึ้นในช่วงลำเรื่อง เสื้อผ้าหน้าผมอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อม แต่ที่เห็นสิ่งหนึ่งที่บ่พร้อม นั่นก็คือหยังพี่น้อง นั่นก็คือตีนตุ๊กแก ที่มันติดอยู่กับกระโปรงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แม่น้อยก็ได้เล็มออกให้ เนื่องจากว่ามันติดอยู่ต่ำเกินไป มันบ่แมท บ่แมทกับสวดทรงองค์เอวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เฮาก็สิได้เห็นแม่น้อยใช้มีดค่อยๆเล็มออก ค่อยตบ ค่อยแต่ง ให้มันดูสวยดูงาม สมกับที่เพิ่นฮัก สมกับที่เพิ่นแพง สมกับที่เพิ่นมาดูแล เพิ่นให้ความฮัก เพิ่นให้ความแพง ให้คำปรึกษา กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งในทุกๆเรื่อง ที่เพิ่นสามารถปรึกษาได้ ลูกอย่างอีหลาน้องอุ๋งอิ๋งอยากได้อะไร อยากเป็นศิลปินเพิ่นกะสนับสนุนตั้งแต่เริ่มต้น แม้จะไม่มีตังค์แม่นว่าพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนบ่มีเงิน แม่น้อยก็เป็นผู้ไปบากหน้า ไปหยิบยืม เพื่อสิมาให้อีหลาน้องอุ๋งอิ๋งได้เรียนในศาสตร์ของหมอลำ ถือว่าเป็นแม่ที่ทุ่มเทความหักให้กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอย่างเต็มที่ เพิ่นจังได้รับรางวัลแม่ดีเด่นในฤดูกาลก่อนหน้านี้ สิ่งที่เพิ่นเฮ็ด สิ่งที่เพิ่นกระทำ ยอมทุกอย่างเพื่อลูก ชุดบ่แม่นน้อยๆ ฤดูกาลนี้ตัดมาเป็นสิบชุด บ่รวมชุดคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตก็ห้าหกชุดแล้ว ชุดใส่ลำเรื่องนี่มันจะเป็นชุดที่ต้องประดับเพชรแม่นบ่ครับ ประดับคริสตัล เพิ่นก็เอาเป็นคริสตัลแท้ เพื่อความสวยงามหน้าเวทีของอีหลาน้องอิง เฮาสิเห็นว่าชุดอีหลาน้องอิงใส่ในแต่ละครั้ง อย่างชุดเมื่อคืน เฮาสิได้เห็นว่าเป็นการใส่ครั้งแรก บ่ว่าจะเป็นชุดคอนเสิร์ต บ่ว่าจะเป็นชุดรำเรื่อง เอ่อ รำเรื่องเนาะ เพิ่นใส่ใจทุกรายละเอียดของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แม่น้อยนี่เป็นคนที่ควบคุมให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่อยู่ในกรอบได้ดีที่สุด เข้มงวด เพื่อหยัง เพื่อความสวยงามของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ได้ใจแฟนคลับ เอฟ ซี ไปเป็นจำนวนมาก หลายคนเห็นโมเมนต์นี้ เฮาก็สิเห็นได้ว่ามีรอยยิ้มอิ่มใจ บ่แปลกครับ ที่อีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดอีหยังที่มันพิเรนพิเรน ที่สร้างเสียงหัวเราะต่างๆ ต้นกำเนิดนั่นก็คือแม่น้อย เป็นคนมักจะสร้างความสุขให้กับคนรอบข้าง เว้าง่ายๆ เป็นคนมักม่วน เป็นคนที่ชอบสนุก ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีนี่ เพิ่นยังบ่ทันกล้าแสดงออก พอแต่เพิ่นชินกับกล้อง แล้วก็ความเป็นอยู่เพิ่นดีขึ้น เฮาสิเห็นว่าครอบครัวอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทั้งพ่อเอกทั้งแม่น้อยนี่ ออกมาแสดง แสดง เอ่อ อาการที่เก็บกดมาโดน เว้าง่ายๆ ปลดปล่อยอารมณ์ที่ค้างคาอยู่ในจิตในใจ ออกมาให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ได้เบิ่งได้แยง ได้มีรอยยิ้ม ไปตามๆกัน อย่าลืมอย่าพลาดครับ มื้อแลงนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นที่ตลาดเมืองทองเจริญศรี จังหวัดอุดรธานี เป็นลานปูนครับ มื้อนี้แดดจัดจ้าน โอ้โห คอนวอย งานหนักของทีมงานหลังบ้านครับ ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง ถ้าแดดแบบนี้ปูนสิฮ้อนส่ำใดครับ มื้อคืนถือว่าเจองานหินมาแล้ว มามื้อนี้เจองานปูนล้วนๆ เป็นกำลังใจให้สำหรับทีมผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นกำลังใจให้สำหรับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำโดยหัวหน้าผู้นำทีมงานหนุ่มมาดโก้ โจ ยมนินทร์ และกะบอสน้อย อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง คลิปนี้ฝากต้อนเรื่องราวที่ดีๆ มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่อง YouTube ไทยสีเกต ชาแนล อยู่ดีมีสุข มั่งมีสีสุขสู่กู้สู่คน พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม